เอาเราจัดเม็ดจัดไปแล้วกันครับ มา
Live in the sun
ช่วงนี้ก็ การเมืองผมอยากให้ทุกคนเบาๆลงหน่อยนะให้คนเบาๆหน่อยเบาน้ำลงบ้างไอสัตว์ฉีดแรงชิบหายเลย
or die in the shadows.
นะเบาๆลงบ้างนะทุกคนนะ เบาเบาบ้างเบาบ้างไอ้เหี้ย ฉีดแรงมากนะฉีดแรงมากหัวโยกกันเลยทีเดียว ไม่อยากจะพูดเยอะ
My burden is my strength.
พูดแล้วเดี๋ยวขึ้น ฉีดเก่งฉีดเก่ง อีกฝ่ายถือปืนประชาชนถือร่ม มึงกลัวเหี้ยอะไรประชาชนไม่คิงแมนแน่สัตว์เอาร่มมา เป็นอาวุธได้นะ เดี๋ยว กูเล่นเกมกูมาเล่นเกม โย่หวัดไม่ดีคนเลยนะครับผมวันนี้ผม PPMOS นะ วันนี้ อยากเล่น mage นะผมอยากเล่น mage เพราะผมทำ rune mage มาก็อยากเล่น mage บ้างนะ เล่นตัวเหี้ยเดี๋ยววะ ซาต้าเล่นไปแล้วคิกซี่เล่นไปแล้วเล่นได้ว่าครับพี่ทะเลทรายเราอากาละ แอชเชนกาจำชื่อไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นกันนะ ปะ โอเคปะ ผมขอ up skill ผมว่าผมขอ up skill 2น้ำแล้วกันให้มันเด้งๆเยอะๆแต่จริงๆว่า skill 1น้ำก็ได้เอ้ยตอนแรกอะ up skill 1ก็ได้ครับ แล้วแต่คนนะหรือจะไม่ up ก็ได้ครับรอ up ตอนแบบดูตามสถานการณ์ก็ได้แล้วแต่คนนะ กูลืมดูตัวฝั่งนู้นเลยครับ ไอรอเลี้ยวเหรอ โอเคโอเค อีลอเลี้ยว เด้งไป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 เจ็บนะดูเดี๋ยวแหล่งนะ
Water is much sweeter.
กูเด้งเนาะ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  เด้งดึงเด้งดึงนะกูเด้งดึงเด้งดึงเลยนะ หนีก่อนกลัวตายครับ ว้าย เอาเจ็บมันนะด่านั่นน่ะ ด่านั่นน่ะเอา เถอะ เธออย่าไปดูถูกพี่ชายผมนะ อะไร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 
Just a wraith upon the sand.
เฮ้ยเห็นมึงไปแล้วกูอยากไปบ้างวะเฮียกูไปไม่ถึงวะเพื่อน อีหล่อเลี้ยว กูปาดักไว้ก่อน ได้สวยอีหล่อเลี้ยว ยากหน่อยครับผมอ่านเกมขาดแล้วมันต้องมาทางนี้ กูยกรอเลย ใคร เดี๋ยว ไปช่วยได้น่ะ เอาดิ โอ้โอเมนไม่ตามนะ โอเมนไม่ตามกูก็ไม่ไป
The weak withers under the desert.
เอาตายมั้ยเฮ้ย ไปล่างก่อนไปช่วยก่อน เด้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 เฮ้ยลึกไปลึกไป มาช่วยมันก่อนช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน ช่วยมันก่อนช่วยให้มันก่อน
Water is much sweeter
skill ผมไกลนะ ไกลมากนะผม
in the desert heat.
นั่นนี่ อย่าเข้ามาไอสัตว์ วิ่งตาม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 
Just a wraith upon the sand.
อ้อมครับอ้อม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  <laughs> เดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตายนะอ้อมก่อนเราไม่มี skill หนีนะมีแค่ flicker เดียวที่เราหนีใช้ได้ครับ
Life is all just a mirage.
ไปช่วยล่างก่อนดีกว่าครับ เพราะมันอยู่คนเดียวอ่ะอีคาเฟนี่อ่ะผมกลัวมันตายวะ นั่นนี่ กูอ้อมครับผมว่าไปทางนี้นะครับเพราะมันจะจ้วงเรา มันจะจิ้มเรานะ
Under the desert.
วิ่งวิ่งครับวิ่ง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 
Are you lost?
โอ้โห ผมเผื่อมากเกินไป เฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงอะตะล่วงกูเหรอไอ้สเต้มึงแค่อะไรกูนะกูไม่เคยทำอะไรมึงเลยนะ อ้อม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  เดี๋ยวมันไหวครับมันมี skill ดูดเลือดมันไม่น่าจะ ตายง่ายๆ กูติดคือกูติดคือกูติดคือ กูดักหน้าก่อน โอ้ สวย มาไกลๆหน่อย โอเค ช่วยอยู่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  ช่วยอยู่โอเคหมดเชี่ยโคตรเอา โถมเขาโถมปะ อะไรมาดิมากูยกอ่ะกูยกอ่ะมากูยกนะ
Is all just a
<laughs> มาใช้ตีเคลียร์คลิปว่ะ โอเคครับ แต่ มาดิมาดิกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
Desert sun.
อ๋อลุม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 ตรงกลาง ตรงกลาง แตกแล้วตรงกลางไม่น่าทัน แต่ผมว่าได้อันนี้ด้วย บึ้มเฮ้ยกูฆ่าบ้างเฮ้ยเฮีย กูได้แต่ assist เนี่ย
Sky high.
เอาดิแลกกันดิ เอาดิแลกกันดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ให้กูได้ปะ ไอ้เหี้ยกูไม่แรงว่ะเหี้ยกูตีคิดยังไม่ตายเลยเด้อ
Water is much sweeter in the desert heat.
กูตีคลิปอย่างนาน แค่คลิปอะไอ้เหี้ย ว้าย ว้าย จะตายกลับมาตรงนี้แหละกูเยอะมากกูหิวสัตว์เลย เอาดิเดี๋ยวมากูหิวสัตว์ ไม่กลับดีกว่าครับเดินเด้งละ
Are you lost, traveler?
สู้ต่อ สู้ต่อสู้ต่อ สู้ต่อสู้แต่เลือดมาแล้วครับ ที่เราค่อนข้างได้เปรียบไม่ค่อนข้างคือได้เปรียบเลยอ่ะ โอ้ยเยอะเกินว่ะ
Life is all just a mirage.
โอ้ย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 
Quick
เกือบดีนะกูยกทันนี่กูสาย support ล้วนๆผมคือสาย sup มึงไม่เก็บให้กูอีกนะวิกเตอร์ ไม่เก็บอีก
Just a wraith upon the sand.
บึ้ม ไม่ได้ค่าเลยกูอะ ดักไว้เผื่อวิ่งไปอ้าววิ่งทางนู้นอีก ตายไหมตายอยู่ กูวิ่งตามเพื่อนกูตามเพื่อน มันกลับบ้านแล้วมั้งน่ะมึงช้า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย กูดักหน้าก่อน กูให้กูฆ่าเถอะโอเคกูได้ฆ่าแล้ว ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ โอ้ยเหี้ยเหี้ยดาร์กแรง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  กูกลับดีกว่าพอละ กลัวตายวะ เอาไม่ฆ่าตายเอาตายละตายละตายละ ผมฆ่า <laughs> assist 10ครับผม ไม่ได้ฆ่าเลยจ้า ผมว่าตอนนี้เราก็แรงแรงแรงขอจะอันแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยออกเป็น คาถาดูดเลือดแล้วกันนะ ฝั่งเราค่อนข้างนำแบบโด่งแบบโด่งโหยโอ้โหโหหิว โอเคผมรอยกนะใครมาคุณยกอะ ขบวนแตกครับปล่อยไปครับรู้อะไรไม่ไปครับหิวหิวหิวเพื่อนหิวกูหิวไอ้สัส
Water is
ไม่ได้ละไอ้เหี้ย มึงเนียนป้อมกูเยอะเกินไปละ ตอนแรกกะจะปล่อยแหละครับไอ้เหี้ยมึงเนียนป้อมกูเยอะเกินไปละ เดี๋ยวแม่งลานถึงป้อมในไม่คุ้ม นี่กูต้องมาเคลียร์ creep คิดดูอะ เพื่อนไม่ใครดู minimap สักคนเชื่อกูเชื่อเลย เพื่อนจะเอาอย่างเดียวครับผมนะ โอเคเพื่อนจะเอาครับเพื่อนจะเอาโอเคครับ โอเคโอเคโอเค ไม่สนเฮียนะกูจะเอาอย่างเดียวอะ ไม่รู้ไปหิวมาจากไหนเหมือนกันนะ ไม่รู้หิวจากไหนเหมือนกันเฮ้ยกูได้ค่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ถอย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 ไม่ตีไม่จบ ไม่จบ เออนี่แหละ สายคอนเทนต์นี่ <laughs> จบได้ไม่จบครับแล้วก็แพ้ตอนท้ายนี่แหละคลิปที่สมบูรณ์ ไม่จบวะเฮ้ย มันไม่เท่ ขอพิมพ์ก่อน มันไม่เท่ มันไม่เท่
Life is all
<laughs>
just a mirage.
เพนแน่บอทหรือออกวะเดี๋ยวนะ รอก่อน อ้าวเสร็จกูไม่ได้ฮิวบ้าง อยากคิวบ้างอะ ถอยถอยรู้ถอยหมดอะ ถอยถอยถอยกูถอยอย่างเดียวอะ กูจะ <laughs> นี่ โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวมาปวดขี้ไง <laughs> มึงเอาไปขี้มึงก็เล่นด้วยมึงก็ขี้ด้วยไงเอาโทรศัพท์ก็ไปเล่นไงโถ่เอ้ย โถ่เอ้ย โอ้โห
This will not go unpunished.
ฮ่าฮ่าการ กูได้แค่แสนตัวเองโอเคครับก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะผมนะอยากเล่นตัวแล้วก็เมนไว้แล้วกัน กูรู้มึงคิดว่าอยากให้กูออกของกูสุตีอีกใช่ไหมล่ะ <laughs> รู้แล้วกูรู้มึงคิดอะไรอยู่โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบาย
แรง